มันคนก็ว่า เราที่ได้กระตาเนี่ยแข็งแรงนะครับนะครับผมขอบปากบ่แล้วบ่เหลวครับผม อ่ะเราได้ใส่ลวดครับผมใส่ลวดจากหารจากสารพี่น้องอ่ะมาได้ครับผมนะ มันก็บ่มีผู้อยากเห็น ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกท่านครับผม นะ ผมวันนี้มาพามาขอบปากนะครับนะเพื่อความ เพื่อความแข็งแรงครับผมแข็งแรงแข็งแกร่งของกระตานะครับนะ ความแข็งแรงเพื่อมัน เราก็ต้มตีทำบุญ พญาศาสตร์นะครับนะ สวัสดีพี่น้องชาวเรือชาวจีเตือทุกคนครับผม มา ทำกระตาครับผมผมขอฝากเพื่อนๆเลยนะครับครับผมสวัสดีครับผมทักทายแล้วก็ตักกระตานะครับนะตาครับผม เสร็จแล้วก็ขอบมันแล้วก็ขอบ เราที่ได้กระตาเนี่ยแข็งแรงนะครับนะครับผมขอบปากบ่แล้วบ่เหลวครับผม เราได้ใส่ลวดครับผมใส่ลวด สวัสดีพี่น้องชาวเรือชาวจีเตือทุกคนครับผม มา ทำกระตาครับผมจากหารจากสารพี่น้องอ่ะมาได้ครับผมนะ มันก็บ่มีผู้อยากเห็นมันคงนะครับผม อืม มันคนก็ว่า สวัสดีพี่น้องชาวเรือชาวจีเตือทุกคนครับผม มา ทำกระตาครับผมปากครับผม ให้มันเซฟ ว่าจะเห็นมันท่านยามปูยามยากับบ่ท่านนะพี่น้องวันนี้ครับผมวันนี้วัน ดึงให้แน่นๆนะครับเนาะ อ่า นี่ครับผม จากหารจากสารพี่น้องอ่ะมาได้ครับผมนะ มันก็บ่มีผู้อยากเห็น ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกท่านครับผม นะ สวัสดีพี่น้องชาวเรือชาวจีเตือทุกคนครับผม มา ทำกระตาครับผม ปากครับผม ให้มันเซฟ ว่าจะเห็นมันท่านยามปูยามยากับบ่ท่านนะพี่น้องวันนี้ครับผมวันนี้วัน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกท่านครับผม นะ ฝากครับผม ให้มันเซฟ ปกติเห็นมันท่านยามปูยามยากับบ่ท่านนะพี่น้องวันนี้ครับผมวันนี้ว่าทำไปประมาณนี้ไปจนรอบนะครับ จากหารจากสารพี่น้องนะมาได้ครับผมนะ มันก็บ่มีผู้อยากเห็นปากครับผม ให้มันเซฟ ปกติเห็นมันท่านยามปูยามยากับบ่ท่านนะพี่น้องวันนี้ครับผมวันนี้วันมันคงนะครับผม อืม สวัสดีพี่น้องชาวเรียนชาวจีเตือทุกคนครับผม มา ทำกระตาครับผมมาครับผมคือบ่ม้วนปากม้วนปากมันบ่แข็งแรงนะครับบ่แข็งแกร่งครับผมต้องใส่ไม้แล้วก็ใส่ลวดใส่เหล็กผมนะครับ เพื่อความแข็งแกร่งของกระโอมนี่กระตาไม่ขอบกระตาเนาะ ชาวเดียวชาวจีเตือทุกคนทุกท่านครับผม นะครับ ดึงให้แน่นๆนะครับเนาะ อ่า นี่ครับผม บางคนก็ว่า มันคงนะครับผม อืม เราที่ได้กระตาได้แข็งแรงนะครับนะครับผมขอบปากบ่แล้วบ่เหลวครับผม เราได้ใส่ลวดครับผมใส่ลวดขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกท่านครับผม นะ จากหารจากสารพี่น้องนะมาได้ครับผมนะ มันก็บ่มีผู้อยากเห็น ดึงให้แน่นๆนะครับเนาะ อ่า นี่ครับผม สวัสดีพี่น้องชาวเรียนชาวจีเตือทุกคนครับผม มา ทำกระตาครับผมสวัสดีพี่น้องชาวเรียนชาวจีเตือทุกคนครับผม มา ทำกระตาครับผมจากหารจากสารพี่น้องนะมาได้ครับผมนะ มันก็บ่มีผู้อยากเห็น อัน เราก็ต้มที่ทำบุญ พญาศาสตร์นะครับ นะครับเนาะสมัยเก่าสมัยโบราณเขาว่าบ่ทันสมัยแล้วเนาะพี่น้อง ไม่ทันสมัยแล้ว มันคงนะครับผม อืม มันคงนะครับผม อืม ทำไปประมาณนี้ไปจนรอบนะครับ ผมนี่กระตาไม่ขอบกระตาเนาะ เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวชาวชีเจอทุกคนทุกท่านครับผม นะครับผมผมขอฝากเพื่อนๆเลยนะครับครับผมสวัสดีครับผมทักทายแล้วก็ตะกตานะครับนะตาครับผม เสร็จแล้วก็ขอบมันแล้วก็ขอบ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดี นะ ดึงให้แน่นๆนะครับเนาะ อ่า อืมครับผม อัน เราก็ต้มที่ทำบุญ พญาศาสตร์นะครับ อัน เราก็ต้มที่ทำบุญ พญาศาสตร์นะครับ ทำไปประมาณนี้ไปจนรอบนะครับ ตา อืม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดี นะ เพื่อนๆเลยนะครับแล้วก็เราผู้ใดจะ ต้องการ อัน เราก็ต้มที่ทำบุญ พญาศาสตร์นะครับ ตา อืม ปากครับผม ให้มันเซฟ ว่าจะเห็นมันท่านยามปูยามยากับบ่ท่านนะพี่น้องมื้อนี้ครับผมมื้อนี้ โอ้มีกระตาไม่พอกระตา เดี๋ยวชาวชีเจอทุกคนทุกท่านครับผม นะครับโอ้มีกระตาไม่พอกระตา เดี๋ยวชาวชีเจอทุกคนทุกท่านครับผม นะครับ